อ่าครับผม วันนี้ มามาเจอตัวจริงก่อนเจอตัวจริง ห้ากย สี่ห้าสี่ศูนย์ครับ นี่ เจอตัวจริงละเดี๋ยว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 ถ่ายแบบใหม่ดีกว่าโอเค อ้าวเอาใหม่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  นี่เลย ตัวนี้ตัวใหม่ที่กำลังนำเสนออยู่นะครับ สวยมากครับรีโว โอ้ นะครับ สี สีน้ำเงิน เออสีฟ้านะสีฟ้า สีฟ้าสวยมากๆเลยครับคันนี้คลิป รถบางๆเดิมๆนะครับ มีหลังคาแคลิบอยด้วย นี่ครับคันนี้พามาดูเลย ท้ายสวยครับโอ้ สภาพรถยังกิฟอยู่เลยครับ สภาพรถคันนี้ยังกิฟอยู่เลยที่ แนะนำให้ลูกค้าครับคันนี้ครับ ดูยางนะครับ ดูเคสซีครับโอ้โหเคสซี ยังกิฟอยู่เลยครับผม เห็นไหม เคสซีไหมครับ ตีประตู ตีประตูแต่ผมยังไม่เข้าไปดูข้างใน ผมยังไม่เข้าไปดูข้างในเนาะ เออ เห็นไหมครับโอเค ยางก็ยางใหม่ด้วยยางใหม่ ยางใหญ่ อ่ามีรอยขีดนิดนึง เออมีรอยขีดนิดนึงเป็นรถมือสองอย่างว่าครับก็มีนิดนึง ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้ตัว ปีสองพันสิบหก เป็นรถ ซี เอ็น จี ด้วยนะเป็นรถใช้แก๊สนะครับรถใช้ก๊าซนะครับใช้ก๊าซประหยัดน้ำมัน ครับผม ราคาห้าแสนเก้าพันครับคันนี้ ผ่อนถูกมากเลยครับ ผ่อนแค่แปดพันเจ็ดต่อเดือน แปดสิบสี่งวด ครับใครสนใจก็ทักมาเนาะเป็นรีโวตัวใหม่ ตัวใหม่ครับผม อ่าโอ้อยากให้อยากให้เห็นหน้าคนนำเสนอหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ว่า อ่าจะรูปหล่อไหมก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับ คันนี้ใครสนใจทักมาครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับผม โอ้ฮอนแดดฮอนแดดฮอนแดดโอเคครับสวัสดีครับ